ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการเจาะธุรกิจหุ้นทำเงินกับผมเจริญทรัพย์ cs investathome เว็บไซต์แห่งการแบ่งปันความรู้ความเข้าใจในการลงทุน เราจะค้นพบอิสรภาพทางด้านการเงินไปพร้อมกันครับ ก็ช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็ห่างหายกันไปเพราะว่าผมก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านครับส่วนหนึ่งแล้วก็มีภารกิจครับที่จะต้องทำเล่มวิทยานิพนธ์นะครับส่งมหาวิทยาลัย ตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการของเราครับ สำหรับรายการเจาะธุรกิจหุ้นทำเงินนะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจัดทำขึ้น เพื่อเป็นช่องทางในการแบ่งปันข้อมูลนะครับของกิจการนะครับที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโต ที่จะสามารถทำกำไรหรือว่าสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราได้ในอนาคตครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากิจการที่ผมเลือกมานำเสนอจะสามารถทำกำไรให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เสมอไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทั้งปัจจัยภายในของกิจการเอง แล้วก็ปัจจัยภายนอก ซึ่งเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ในอนาคตครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณแล้วก็การตัดสินใจของเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับสำหรับโครงสร้างการนำเสนอในรายการของเรานะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่หนึ่งครับก็จะพูดถึงภาพรวมของการดำเนินธุรกิจครับ เช่นประวัติที่มาที่ไปของบริษัท ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ รวมถึงโครงสร้างรายได้และโครงสร้างการดำเนินกิจการครับ ว่ารายได้ของกิจการนั้นๆมาจากไหนบ้าง สำหรับตัวที่สองครับก็จะพูดถึงผลการดำเนินกิจการครับในรอบปีที่ผ่านมาว่ามีแนวโน้มที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรครับ และในส่วนสุดท้ายครับก็จะพูดถึงการวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์แนวโน้มของกิจการในอนาคตครับ รวมถึงความเสี่ยงต่างๆที่นักลงทุนควรจะพึงระมัดระวังก่อนการลงทุนนั่นเองครับ หุ้นตัวที่ แปด สำหรับรายการของเราครับ ผมขอเสนอหุ้น PTTGC หรือบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนครับ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี เกิดจากการควบรวมบริษัทระหว่างบริษัทปตท Chemical จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที ซี เอช ครับ กับบริษัทปตท อโรเมติกและการกลั่นจำกัดมหาชน หรือ พี ที ที เอ อาร์ โดยได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เพื่อก้าวขึ้นเป็นแกนนำธุรกิจเคมีภัณฑ์ หรือเรียกว่า Chemical Flagship ของกลุ่มปตทนั่นเอง ปัจจุบันบริษัท พี ที ที จี ซี ครับ มีทุนจดทะเบียน และชำระแล้วจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ซึ่งถ้าหากเราพิจารณาดูโครงสร้างการดำเนินธุรกิจของบริษัทปตทจำกัดมหาชนหรือ พี ที ที ครับ เราก็จะสามารถแบ่ง การดำเนินธุรกิจครับเป็น สาม โครงสร้างด้วยกัน โครงสร้างที่หนึ่งครับเป็นกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาตินะครับหรือหน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ซึ่งกลุ่มนี้ครับเราก็จะรู้จักนะครับในนามของบริษัท พี ที อี พี ครับซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองครับ โดยปตท.ถือหุ้นอยู่จำนวนประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับกลุ่มธุรกิจกลุ่มที่สองของปตท.นะครับก็ได้แก่กลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย ซึ่งผมสามารถแบ่งได้เป็น สาม ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือผู้ผลิตน้ำมันและก็โรงกลั่น ซึ่งมี สอง บริษัทใหญ่ครับที่เรารู้จักกันดีในตลาดหลักทรัพย์ นั่นก็คือ Top Thai Oil แล้วก็ เอ อาร์ พี ซี ตัวที่สองครับก็คือผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เคมีภัณฑ์ซึ่งก็คือ PTTGC ซึ่งเรากำลังนำเสนอในวันนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามครับก็คือผู้ค้าปลีกน้ำมัน แล้วก็ร้านค้าใน พี ที ที Station หรือสถานีบริการน้ำมันของปตท.นั่นเองครับ ซึ่งก็คือ พี ที ที โอ อาร์ ครับซึ่งกำลังจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อันใกล้นี้ครับ สำหรับกลุ่มธุรกิจกลุ่มที่สามครับของปตท.ก็คือกลุ่มเทคโนโลยีและวิศวกรรมครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็น flagship สำคัญของปตท.ซึ่งกำลังผลักดันแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตในอนาคตที่ดีครับ ซึ่งที่เรารู้จักกันดีตอนนี้ก็คือ จี พี เอส ซี ครับ ซึ่งเป็น โรงไฟฟ้านะครับที่มีกำลังการผลิตนะครับหลายพันเมกะวัตต์นะครับเพื่อจำหน่ายให้กับกฟผ.แล้วก็ กลุ่มอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆครับ PTTGC หรือบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนครับทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์โดยอยู่ในหมวดปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ครับ โดยหากเราจัดลำดับในกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับก็จะพบว่า PTTGC เป็นอันดับหนึ่งครับหากเทียบตามมูลค่าหลักทรัพย์นะครับในราคาตามราคาตลาดครับโดยมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทครับอันดับสองก็คือ ไอ วี แอล ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาทครับอันดับสาม วี เอ็น ที อันดับที่สี่ ที ซี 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 และอันดับที่ห้า บี ซี ที ซึ่งมีมูลค่า Market Cap แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองครับ สำหรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับก็อย่างที่เราทราบกันครับว่า PTTGC ก็คือเป็นบริษัทลูกของบริษัท พี ที ที หรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนั่นเองครับ โดยจะเห็นว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับถือหุ้นของ PTTGC สูงถึง สี่สิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับที่สองก็คือบริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ ครับซึ่งเป็น บริษัทที่ ชาวต่างชาตินะครับนักลงทุนต่างชาติสามารถเข้าลงทุน ในกิจการหรือในบริษัทนะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยผ่านบริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ ครับแล้วก็ลำดับที่สามก็คือสำนักงานประกันสังคมครับถือหุ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ลำดับถัดไปครับก็เป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับแล้วก็สถาบันการเงินต่างๆทั้งในแล้วก็นอกประเทศครับ โดย PTTGC มีวิสัยทัศน์ครับที่จะเป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตครับ หรือมีสโลแกนที่ว่า To be a leading global chemical company for better living ครับ โดยบริษัทครับมุ่งเน้นที่จะเป็นผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ระดับโลกครับ แล้วก็ต้องการขยายธุรกิจผ่านการลงทุนในต่างประเทศ เน้นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าสูงครับ นอกจากนี้ก็ยังเน้นนะครับการตอบสนองต่อลูกค้านะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับตลาดปลายทาง พร้อมด้วยเคมีภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมครับ โดย PTTGC ครับมีโครงสร้างการดำเนินธุรกิจนะครับอยู่ แปด กลุ่มธุรกิจหลักด้วยกันครับ กลุ่มธุรกิจที่ หนึ่ง ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและสาธารณูปการครับ โดยมีสัดส่วนรายได้ประมาณ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มผลิตภัณฑ์แอโรเมติกครับ มีสัดส่วนรายได้ประมาณ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์เอโรฟิน มีสัดส่วนรายได้ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ สี่ คือกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ มีสัดส่วนรายได้ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ ห้า กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์เอทิลีนออกไซด์ มีสัดส่วนรายได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ หก กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์เคมีเพื่อสิ่งแวดล้อม มีสัดส่วนรายได้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ เจ็ด กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ Performance Material and Chemical มีสัดส่วนรายได้ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มธุรกิจให้บริการและอื่นๆครับ มีสัดส่วนรายได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยจะเห็นว่าจากทั้ง แปด กลุ่มนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ สาม กลุ่มธุรกิจเท่านั้นครับ ที่มีสัดส่วนรายได้มากที่สุด กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและสาธารณูปการครับ มีสัดส่วนรายได้ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลำดับที่สองครับ ก็คือกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ มีสัดส่วนรายได้ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์แอโรเมติกครับ ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นเราลองมาพิจารณาดู สาม กลุ่มธุรกิจที่สำคัญของ PTTGC กันบ้างครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง กลุ่มธุรกิจที่มีสัดส่วนรายได้มากที่สุดครับ ก็คือกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและสาธารณูปการครับ โดยกลุ่มนี้ครับ บริษัท PTTGC ครับ เป็นหนึ่งในผู้กลั่นน้ำมันและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูปชั้นนำของประเทศครับ โดยเป็นเจ้าของและผู้ดำเนินการโรงกลั่นน้ำมันแบบคอมเพล็กซ์ที่ทันสมัยที่สุดครับ กล่าวคือบริษัทครับมีโรงกลั่นน้ำมันนะครับที่มีหน่วยไฮโดรแครกเกอร์แล้วก็วิสเบรกเกอร์ซึ่งสามารถเปลี่ยนน้ำมันเตาครับซึ่งมีมูลค่าต่ำเป็นน้ำมันสำเร็จรูปกึ่งหนักกึ่งเบานะครับที่มีมูลค่าสูงขึ้นโดยบริษัทนะครับมีกำลังการกลั่นน้ำมันดิบครับสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันครับแล้วก็มีกำลังการกลั่นคอนเดนเซตซึ่งเป็นวัตถุดิบครับสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันทั้งนี้ครับโรงกลั่นน้ำมันของบริษัท PTTGC ครับยังมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมในสัดส่วนที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าได้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมครับที่สำคัญในกลุ่มธุรกิจนี้ของ ซี จี นะครับก็ประกอบด้วย สาม กลุ่มผลิตภัณฑ์ด้วยกันครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งได้แก่น้ำมันสำเร็จรูปชนิดเบาครับซึ่งก็ได้แก่ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ แอล พี จี เนฟตาชนิดเบา แล้วก็รีฟอร์เมตซึ่งทั้งหมดครับก็ใช้เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในโรงกลั่นเอโรฟินต่อไปครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สองครับก็ได้แก่น้ำมันสำเร็จรูปกึ่งหนักกึ่งเบา ซึ่งก็ประกอบด้วยน้ำมันอากาศยานที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงอากาศยานครับ แล้วก็น้ำมันดีเซลที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรมและภาคการขนส่งครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สามได้แก่น้ำมันสำเร็จรูปชนิดหนักครับ ซึ่งก็ได้แก่น้ำมันเตา ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรมและก็การขนส่งทางทะเลนั่นเองครับ โดยการจัดหาวัตถุดิบนะครับเพื่อนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมในกลุ่มนี้นะครับก็ จี ซี นะครับก็มีการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาบริษัทใช้น้ำมันดิบนำเข้านะครับกลั่นประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาร์เรลนะครับ โดยคิดเป็นอัตราการใช้กำลังการกลั่นร้อยละ เก้าสิบเอ็ด เนื่องจากมีการปิดซ่อมบำรุงนะครับในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่า บริษัทนะครับก็จัดหาน้ำมันดิบนะครับในราคาตลาดนะครับผ่านปตท.ซึ่งเป็นบริษัทแม่ตามสัญญาจัดหาน้ำมันดิบนะครับหรือ Feedstock Supply Agreement นะครับซึ่งเป็นสัญญาระยะยาวครับ ทีนี้เราลองมาดูกลุ่มธุรกิจกลุ่มที่สองครับซึ่งสร้างรายได้ให้กับ จี ซี ในสัดส่วนประมาณ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ครับหรือ Polymer Business Unit ผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ครับเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีขั้นปลายนะครับซึ่งจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบนะครับในการผลิตพลาสติกสำเร็จรูป ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันครับโดยส่วนใหญ่จะนำมาขึ้นรูปเป็นบรรจุภัณฑ์เช่นถุงพลาสติกขวดบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารและสิ่งของแกลลอนน้ำมันหล่อลื่นถังหรือลังเป็นต้นครับนอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นวัตถุดิบครับในการผลิตเป็นชิ้นส่วนประกอบในอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆครับเช่นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าเส้นใยโพลีเอสเตอร์การประมงเกษตรกรรมและธุรกิจก่อสร้างครับทั้งนี้กลุ่มบริษัทครับมีผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ที่สำคัญดังนี้ครับ หนึ่งครับเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงครับหรือ เอช ดี พี อี สอง เม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำเชิงเส้น หรือ แอล แอล ดี พี อี สาม เม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำหรือ แอล ดี พี อี สี่ เม็ดพลาสติกโพลีโพรพิลีนหรือ พี พี ห้า กรดเทเรฟทาลิกบริสุทธิ์หรือ พี ที เอ หก เม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนทาเรฟเทเรตครับหรือ พี อี ที เจ็ด เม็ดพลาสติกโพลีสไตรีนหรือ พี เอส และ แปด ผงพลาสติกครับหรือ Rotomolding Compound ครับโดยกลุ่มบริษัทครับมีโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกที่สำคัญที่ดำเนินการผลิตในเชิงพาณิชย์จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด โรงงานด้วยกันครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและนิคมอุตสาหกรรมผาแดงจังหวัดระยองสำหรับผงพลาสติกครับหรือ Rotomolding Compound นั้นมีโรงงานตั้งอยู่ในประเทศมาเลเซีย อังกฤษ โปแลนด์ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ครับ สำหรับกลุ่มธุรกิจหลักกลุ่มที่ สาม ของ จี ซี นะครับ นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์อโรเมติก จี ซี ครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อโรเมติกได้แก่ พาราไซลีน เบนซีน ออโทไซลีน มิกไซลีน โทลูอีน และไซโคลเฮกเซนครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับจะใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่อเนื่องต่างๆต่อไปครับ โดยวัตถุดิบครับที่ใช้ใน ธุรกิจผลิตภัณฑ์อโรเมติกก็ได้แก่คอนเดนเซตซึ่งนำเข้าจากอ่าวไทยครับ แล้วก็รีฟอร์เมตซึ่งได้จากโรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็ไพโรไลซิสแก๊สโซลีนซึ่งได้จากโรงเอโรฟีนครับ วัตถุดิบเหล่านี้ครับก็จะเข้าสู่โรงอโรเมติก หลังจากนั้นโรงอโรเมติกครับก็จะแปลงวัตถุดิบเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ขั้นกลาง ซึ่งได้แก่เบนซีน ไทซูลีน และไซลีน หลังจากนั้นครับก็จะแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นปลาย ซึ่งจะนำไปสู่ การใช้ในอุตสาหกรรม อุปกรณ์ต่างๆครับ เช่น อุปกรณ์ไฟฟ้า ยางรถยนต์ บรรจุภัณฑ์ ชิ้นส่วนรถยนต์ อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับ โดย จี ซี ครับ มีโรงอโรเมติกอยู่ สอง แห่ง ซึ่งมีกำลังการผลิตอโรเมติกรวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสิบเก้า พันตันต่อปีครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ บริษัทใช้คอนเดนเซตเป็นวัตถุดิบหลัก เพื่อการผลิตผลิตภัณฑ์อโรเมติกและผลิตภัณฑ์พลอยได้รวมประมาณ สี่จุดเก้า ล้านตัน โดยเป็นวัตถุดิบที่มาจากในประเทศครับประมาณ สามจุดแปด ล้านตัน แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ต้องจัดหาจากภายนอกประเทศประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตันครับ ทั้งนี้ครับ จี ซี ได้ทำสัญญาซื้อคอนเดนเซตระยะยาวครับ จากบริษัทแม่นั่นก็คือปตท.เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบหลักสำหรับโรงงานอโรเมติกตามราคาตลาดนั่นเองครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราทราบโครงสร้างการดำเนินธุรกิจนะครับของ พี ที ที จี ซี กันแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาดูโครงสร้างทางด้านการเงิน แล้วก็อัตราส่วนทางด้านการเงินต่างๆที่สำคัญครับ จี ซี ครับมีสินทรัพย์รวมนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ โดยมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ จี ซี มีทรัพย์สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ ขยับขึ้นเป็น สี่แสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทในปี หกสิบ ขยับขึ้นเป็น สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทในปี หกสิบเอ็ด แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ โดยจากสินทรัพย์ประมาณ สี่แสน ล้านบาทครับ จี ซี มีหนี้สินนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเท่านั้นครับ โดยสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จี ซี มีหนี้สินนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นบริษัทนะครับที่มีหนี้สิน ค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับในส่วนของต้นทุนหรือส่วนของผู้ถือหุ้น ซึ่งในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ จี ซี ก็มีอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ หากเราพิจารณารายได้ของ จี ซี นะครับ ก็จะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จี ซี มีรายได้นะครับต่อปีอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท ต่อปีครับ ขยับขึ้นเป็น สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ขยับขึ้นอีกครับเป็น ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับก็เกิดภาวะซบเซาแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับค่อนข้างจะมีปัญหาไปทั่วโลกนะครับก็ทำให้รายได้ของ จี ซี ลดลงเล็กน้อยครับจาก ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับลดลงเหลือ สี่แสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่ไตรมาสที่หนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จี ซี ก็มีรายได้ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับในไตรมาสนี้แต่ว่ากำไรสุทธิครับค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จี ซี มีกำไรสุทธิครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขยับขึ้นเป็น สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทและขยับขึ้นเป็น สี่หมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับในขณะที่รายได้ลดลง จาก ห้าแสน เป็น สี่แสน นะครับกลายเป็นว่ากำไรสุทธิของ จี ซี นั้นลดลงไปอย่างมากครับจาก สี่หมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลดลงเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในไตรมาสที่หนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลายเป็นว่า จี ซี พลิกขาดทุนครับจำนวนทั้งสิ้น แปดพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทครับโดยปัจจัยสำคัญครับที่มีผลทำให้ PTTGC พลิกขาดทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เกิดจาก สองถึงสาม ปัจจัยหลักดังนี้ครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีครับ ลดลงครับเนื่องจากภาวะการซบเซาของเศรษฐกิจโลกแล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับแต่ว่าปัจจัยหลักนะครับที่สำคัญที่สุดครับที่ทำให้ขาดทุนนั่นก็เกิดจากระดับราคาน้ำมันครับปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับโดยราคาน้ำมันดิบดูไบปรับตัวลดลงจาก หกสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาเหลือแค่ ยี่สิบสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเมื่อสิ้นไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับส่งผลให้เมื่อรวมผลกระทบอื่นจากผลขาดทุนจากสต็อกน้ำมันและรายการขาดทุนจากการปรับมูลค่าสินค้าคงเหลือหรือ Inventory ให้เท่ากับมูลค่าสุทธิที่จะได้รับครับหรือเรียกว่า Stock Loss Net เอ็น อาร์ วี นะครับเป็นผลให้บริษัทครับขาดทุนจำนวน แปดพันเก้าร้อยหก ล้านบาทครับ นอกจากนี้ครับยังมีปัจจัยที่สามนะครับนั่นก็คือการอ่อนค่าของค่าเงินบาทครับอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งไตรมาสที่ผ่านมาครับซึ่งส่งผลให้บริษัทมีผลการขาดทุนนะครับจากบัญชีอัตราแลกเปลี่ยนครับจำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียวครับสำหรับอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญของ PTTGC ครับหากเราพิจารณาในช่วงก่อนเกิดวิกฤตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็จะพบว่า PTTGC มีค่า อาร์ โอ เอ เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่า อาร์ โอ อี อยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ส่วนอัตรากำไรสุทธิเฉลี่ยนะครับปกติอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า ถึง แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะลดลงเหลือ สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพลิกขาดทุนครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสที่หนึ่ง ก็คือขาดทุนไปลบ เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับค่า พี อี ครับของ PTTGC ครับโดยสิ้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ สิบหกจุดหกสี่ เท่า ก็ถือว่าอยู่ในค่อนข้างต่ำครับเมื่อเทียบกับ หกสิบห้า เท่าในกลุ่มอุตสาหกรรม แต่ว่าไฮไลท์ครับอยู่ที่ค่า price per book value โดยปัจจุบันครับ PTTGC มีค่า พี บี วี อยู่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่าครับ เมื่อเทียบกับ ศูนย์จุดเก้าสอง เท่าของกลุ่มอุตสาหกรรมครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลนะครับหรือผลตอบแทน dividend yield นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่ลดลงครับทำให้ จี ซี จ่ายเงินปันผลอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ หากเราพิจารณาผลการดำเนินงานของ PTTGC ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทียบกับไตรมาสที่แล้ว แล้วก็เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ สำหรับรายได้ครับหรือ Revenue PTTGC มีรายได้เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว โดยในไตรมาสที่ หนึ่ง นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม PTTGC มีรายได้ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้นจาก แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในไตรมาสที่แล้ว แต่ว่ามีรายได้ลดลงครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จี ซี มีรายได้สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ สำหรับ Adjusted EBITDA ครับ หรือว่ากำไรก่อนภาษีแล้วก็ค่าเสื่อมนะครับ ก็จะพบว่า จี ซี ครับ มีค่า EBITDA นะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วครับ โดยในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จี ซี มี EBITDA หกพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้นจาก สี่พันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท ในไตรมาสที่แล้ว แต่ว่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ก็จะพบว่ามีค่าลดลงครับ จาก เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ แต่ว่าเมื่อเรารวมผลกระทบนะครับจาก Stock Gain Loss สุดท้ายครับ จี ซี นะครับพลิกขาดทุนนะครับโดยมีการขาดทุน แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเทียบกับ ในไตรมาสที่แล้วนะครับ ก็คือไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จี ซี ขาดทุน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ ในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนครับ จี ซี มีกำไรครับ สูงถึง สี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทเลยทีเดียวครับ การดำเนินธุรกิจของ PTTGC ครับ มีปัจจัยเสี่ยงอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงภายในองค์กรเอง เช่นปัจจัยเสี่ยงจากความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน หรือปัจจัยเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายของภาครัฐ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงจากการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ แต่ว่าปัจจัยเสี่ยง สอง ปัจจัยหลักครับ ที่ผมจะขอยกมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ซึ่งกำลังกระทบและก็ส่งผลต่อผลประกอบการของ PTTGC ในปัจจุบัน นั่นก็คือ หนึ่ง ครับ ปัจจัยเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ครับ หรือ Price Volatility Risk ความกังวลด้านเศรษฐกิจโลกนะครับที่ชะลอตัวลงจากความยืดเยื้อของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนครับ ปัญหาความไม่สงบในตะวันออกกลาง นโยบายการควบคุมการผลิตของกลุ่ม โอเปก และกำลังการผลิตใหม่ที่เข้ามา อาจทำให้เกิดปัจจัยความเสี่ยงด้านราคาที่มีความผันผวนสูง และไม่เป็นไปตามแผนการดำเนินธุรกิจของบริษัทครับ ฉะนั้นบริษัทต้องดำเนินการเพื่อการบรรเทาผลกระทบปัจจัยดังกล่าวครับ ปัจจัยเสี่ยงปัจจัยที่สองครับคือปัจจัยเสี่ยงด้านการขายและการตลาดครับ หรือ Sales Marketing Risk การรักษารายได้ให้สม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญครับต่อผลประกอบการของบริษัท โดยเฉพาะในสภาวะที่ตลาดมีความผันผวนจากปัจจัยต่างๆ เช่นความไม่สมดุลของอุปสงค์และอุปทาน ปัจจัยด้านสงครามการค้าหรือ Trade War และปัจจัยด้านภูมิศาสตร์การเมืองหรือ Geopolitics ครับ ซึ่ง PTTGC ครับก็ต้องมีการปรับตัวกับภาวะเหล่านี้ครับโดยปัจจุบันก็จะเห็นว่า PTTGC มีการลดความเสี่ยง โดยการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เปลี่ยนแปลงนโยบายให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ หากเราพิจารณากราฟหุ้นนะครับของ PTTGC ตั้งแต่เปิดทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ครับในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นต้นมาก็จะพบว่าราคานะครับอยู่ในกรอบ โดยมีแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทมาโดยตลอดครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบแปด ครับ โดยราคานะครับได้ขยับขึ้นไปสูงที่สุดนะครับในปี สองพันสิบแปด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทครับ ก่อนที่จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับจนกระทั่งปลายปี สองพันสิบเก้า ครับ ราคาลดลงมาอยู่ที่แนวรับสำคัญครับ นั่นก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท จนกระทั่งมาเจอภาวะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ รวมถึงภาวะเศรษฐกิจ รวมถึงราคาน้ำมันดิบนะครับลดลงส่งผลประกอบกันครับทำให้ราคาของ จี ซี รูดต่ำลงไปต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทเลยทีเดียวครับ ก่อนที่ปัจจุบันในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ราคาจะขยับขึ้นมาอีกครั้งครับ อยู่ที่แนวรับเดิมนะครับ คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด บาทถึง ห้าสิบ บาทครับ สำหรับราคาซื้อขายของ PTTGC ในปัจจุบันก็ถือว่ามีความผันผวนสูงครับ เนื่องจากจะเห็นได้ว่าในช่วง หนึ่ง สัปดาห์ ราคา PTTGC ขยับขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ในสัปดาห์ถัดมาก็ลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ฉะนั้นก็ขอให้นักเพื่อนๆนักลงทุนครับ ใช้ความระมัดระวังในการเข้าลงทุนในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ PTTGC จะมีศักยภาพนะครับในความสามารถในการผลิตในการดำเนินธุรกิจสูงครับ แต่ว่าปัจจัยภายนอกก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่มากพอสมควรครับ สำหรับความคิดเห็นจากนักวิเคราะห์ ไอ เอ เอ Consensus ทั้งหมด สิบเก้า ท่านครับ ให้คำแนะนำซื้อ สิบสาม ท่าน แล้วก็ให้คำแนะนำถือ หก ท่านครับ โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหนึ่งหก บาทครับ โดยผู้ที่ให้ราคาสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า บาท ก็คือหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ แล้วก็ผู้ที่ให้ราคาต่ำสุดครับที่ สามสิบเก้า บาท ก็คือธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ครับ สำหรับบทวิเคราะห์ล่าสุดนะครับ มีไว้เมื่อประมาณกลางเดือน พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ โดยบริษัท เอเชียเวลท์ ก็มีมุมมองว่าแนวโน้มในไตรมาสที่สองครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม PTTGC มีโอกาสฟื้นตัวนะครับ จากการรับรู้ Stock Loss ที่ลดลงครับ และมองว่าราคาน้ำมันดิบจะกลับมาฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วงครึ่งปีหลังนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะเป็นผลดีต่อธุรกิจของ จี ซี ครับ ในขณะที่ demand ของปิโตรเคมีนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์หลักของ จี ซี นะครับก็เป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ครับทำให้ได้รับผลกระทบไม่มากนัก แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับประมาณการขึ้นนะครับ หลังผลกระทบไม่มากอย่างที่คิดไว้ครับ แต่ว่า เอเชียเวลท์ นะครับก็มองว่าราคาของ จี ซี ในปัจจุบันครับมี upside ค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับ ก็ยังคงให้คำแนะนำถือครับ ทั้งหมดก็คือเจาะธุรกิจหุ้นทำเงิน หุ้น PTTGC บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต หรือ To be a leading global chemical company for better living ครับ เพื่อนๆครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ความรู้ความเข้าใจในการลงทุนของเราเท่านั้น ที่จะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนให้กับเราได้ ขอให้เพื่อนๆใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี เราจะค้นพบอิสรภาพทางด้านการเงินไปพร้อมกัน สำหรับวันนี้กับผมเจริญทรัพย์ cs investathome ขอขอบคุณและลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ